เรื่องของทิศในเรื่องของระยะนะคะเอาละค่ะไปดูภาพซิใครที่ เห็นภาพนี้แล้วก็กำลังทำอะไรคะเนี่ย กำลังอาบน้ำหมูคนนี้อาบน้ำขัดใหญ่เลยกำลังขัดสีฉวีวรรณขัดให้ผิวเป็นยังไงล่ะ ขาวสะอาดอย่างนั้นหรือเปล่าเอาละเรื่องมีอยู่ว่า ชายผิวดำริมแม่น้ำ ชื่อเรื่องว่าชายผิวดำริมแม่น้ำนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าวันหนึ่ง ขณะที่หญิงสาวคนหนึ่ง กำลังซักผ้าอยู่ที่ริมแม่น้ำ ผู้หญิงคนนี้แหละ นั่งซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำ มีกะละมังมีผ้ามาซัก เขาได้พบกับชายผิวดำคนหนึ่ง โอ้ชายผิวดำคนนี้กำลังอาบน้ำขัดตัวอย่างสบายใจ โอ้สบู่เต็มตัวเลยนะ ฟอกสบู่เสร็จก็แปรงขัดหน้าขัดหลัง โอ้มีทั้งสองมีกี่แปรงนะเนี่ย อ๋อหนึ่งแปรงนะคะเอาถูข้างหลังใหญ่เลย ชายผู้นี้เขาอาบน้ำอย่างสบายอารมณ์เพราะว่าน้ำเย็นสบาย ส่วนหญิงสาวก็เลยเห็น ชายผิวดำคนนี้อาบน้ำอยู่นานแล้วก็เลยเอ่ยปากถามว่า เออ นายคงไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วสินะ ดูสิเนื้อตัวมีแต่ขี้ไคลสกปรกไปหมด กว่าจะขัดให้ขาวได้ก็คงต้องใช้เวลานานแน่เลย ผู้หญิงก็ถามผู้ชายที่กำลังอาบน้ำ ชายผิวดำคนนี้ ก็เลยเอ๊ะผู้หญิงคนนี้แปลกมาถามว่าเรา สกปรกมีแต่ขี้ไคล เขาก็เลยตอบไปว่าที่ผิวข้าดำเนี่ยไม่ใช่ขี้ไคลหรอก แต่มันเป็นสีผิวที่ติดตัวข้ามาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ ขัดเท่าไหร่จะขาวไหมถ้าสีผิวที่ติดตัวมาเนี่ยขาวไหมคะ จะเป็นขี้ไคลไหม อ่าอย่างคุณครูเนี่ยตัวดำๆเนี่ยขัดขัดเท่าไหร่ก็ไม่ออกต้องต้มน้ำร้อนลวกออกไหม ออกไหมคะ ต้มน้ำร้อนแล้วไปแช่ร้อนๆเนื้อจะได้ขาวๆได้ไหมคะ ไม่ได้เด็กๆยังรู้เลยนะคะเอาล่ะผู้หญิงคนนี้ก็เลยแปลกใจว่าเอ้า ท่านไม่ได้มีขี้ไคลหรอกเหรอผิวท่านเป็นอย่างนี้เองหรอกเหรออ้าวคิดว่าไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันก็เลยเห็นอาบน้ำแปรงกันตัวให้สะอาดใหญ่เลย ผู้หญิงคนนี้ ก็เลย ต้อง ขอโทษขอโทษค่ะที่มองผิด จริงๆแล้วนะคะผู้หญิงคนนี้เข้าใจว่า ผู้ชายคนนี้สกปรกเนื้อตัวมอมแมมก็เลยมาอาบน้ำกัดสีชวีวันนานแหละกว่าจะออกหมด เรื่องนี้ ทำให้เราได้เห็นว่าไม่ควรวิจารณ์ผู้อื่น ก่อนที่ยังไม่รู้จริงไม่ไปวิจารณ์เขาว่าอุ้ยตัวดำอย่างเงี้ย สกปรกขี้ไคลทั้งนั้นเลยแต่จริงๆแล้วผิวก็เป็นสีดำห้องนี้ก็ผิวสีดำหลายคนนะขัดเท่าไหร่ก็ไม่ขาวเหมือนคุณครูนี่แหละขัดไม่ขาวเหมือนกันนะคะเอาละนี่ก็เป็นนิทานตัวอย่าง อ่าอยากจะฟังอีกสักเรื่องไหม อ้าวมาฟังเรื่อง งู กับหางของมัน แสง ได้ไหม งูกับหาง งูเนี่ยหนึ่งตัวมีหางกี่หาง หนึ่งหางงูตัวนี้เป็นงูอะไรเนี่ยตัวเขียวๆนี่งู งูเขียวเหรอคะงูเขียว งูตัวเนี้ย มีหางเวลาตัวเองไปไหนก็จะต้องต้องหัวส่วนหัวจะต้องไปก่อนใช่ไหมคะเด็กๆเคยเห็นงูเลื้อยไหม เคยก็จะเห็น งูเนี่ยเลื้อยไปเลื้อยมาเลื้อยไปเลื้อยมาแต่ เจ้างูตัวเนี้ยเกิดเจ้าหางกับเจ้าหัวเนี่ยไม่สัมพันธ์กัน เจ้าหางของงูก็รู้สึกไม่พอใจที่จะต้องเป็นผู้ตาม เอ๊ะทำไมเราต้องเป็นผู้ผู้ตามนะทำไมเราไม่ได้เดินไปข้างหน้าเหมือนกับส่วนหัว ในที่สุดเจ้าหางงูก็เลยบอกว่า เอาละข้าขอเป็นผู้นำบ้างนะ ท่านเป็นผู้ตามบ้างข้าขอเป็นผู้นำบ้าง แต่เจ้าหัวงูก็คัดค้านว่า เจ้าจะเป็นผู้นำได้อย่างไรในเมื่อเจ้าไม่มีทั้งตาไม่มีทั้งจมูก ถ้าเจอเหยื่อแล้วจะจับเหยื่อได้อย่างไรล่ะ หางนี่มีตาไหม มีจมูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเวลางูไปไหนเนี่ยก็ใช้ตาส่องไปว่าโอ้เห็นใครหรือเปล่าส่องมาก็เห็นเด็กก็โอ้นั่นเด็กโอ้นั่นเจ้ากบโอ้นั่นเจ้าปลานี่เจ้า จิ้งหรีดอ่าใช่ไหม โอ้นี่สุนัขโอ้นะคะแต่เจ้าหางก็เป็นไงแล้ว เจ้าหางไม่ยอมบอกไม่ยอมไม่ยอมฉันจะขอเป็นผู้นำบ้าง ในที่สุด ส่วนหัวก็เลยอ่ะตามใจเธอจะเป็นผู้นำก็ตามใจฉันก็จะเป็นผู้ตามให้ ว่าแล้วเจ้าหางก็ไปก่อน ก็สายไปสายมาสายไปสายมาเดินทางมา มันจึงเลื้อยนำส่วนทั้ง ส่วนทั้งตัวเนี่ยไปทั้งทั้งที่มองไม่เห็นเพราะตัวเองมองไม่เห็นเลย จนกระทั่ง ในที่สุด นำไปนำมาก็เลยตกลงไปในหลุมเห็นป่ะเห็นหลุมหรือเปล่า เจ้างูตัวนี้ก็เอาหางไปก่อนหัวก็ไม่เห็นว่ามันเป็นหลุมก็หล่นตุ๊บลงไปในหลุมนะคะ หลุมนี้ลึก เจ้างูไม่สามารถขึ้นมาได้ ในที่สุดเจ้าส่วนหางก็เลยบอกว่า เจ้าหัว ข้ายอมแพ้แล้ว เจ้าเป็นผู้นำได้แล้ว ข้าพาไม่ไหวแล้วตอนนี้ พากลับขึ้นไป ข้างบนเถอะไม่อยากอยู่ในหลุมนี้แล้ว เจ้างู เมื่อรู้เมื่อรู้ว่าเจ้าหาง ไม่ยอมทำหน้าที่แล้วก็ขอร้องแล้วว่า ยอมแพ้แล้วขอให้ส่วนหัวไปเถอะจะได้มีลูกกระตามองเห็นมั่ง ในที่สุดเจ้างูส่วนหัวก็เลยทำหน้าที่เลื้อยกลับขึ้นมา ข้างบนสำเร็จนะคะ จะเห็นว่า เราต้องรู้หน้าที่ของเรานะคะเจ้าหางก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองหัวก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง ถ้าเด็กๆเป็นเจ้างูจะทำยังไงเนี่ย จะทำยังไงคะจะขึ้นมาได้ทำยังไงครับ เลื้อย เอาก็บอกแล้วตาเขามองไม่เห็น เลื้อยขึ้นมาเอาละค่ะเป็นนิทานสนุกสนุกให้เด็กกลับไปคิดว่าเจ้างูตัวนี้ เขาสามารถที่จะเลื้อยกลับขึ้นมาอย่างข้างบนจากหลุมได้นั่นเองเอาปรบมือให้ให้เรื่องที่หนึ่งและเรื่องที่สองหน่อยนะคะ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นว่า วันนี้เรามาทบทวนครั้งที่แล้ว